ครับผมนะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้อยู่กับผมนะเมฆจากช่องเมฆสายเดินป่านะครับผมนะ วันนี้ผมได้มาถ่ายบ้านร้างอีกหนึ่งแห่ง นะที่ยังไม่รู้ว่ามีคนมาถ่ายหรือยังนะผมนะ วันนี้ผมเองนะผมนะได้ลองมาพิสูจน์นะผมนะ ที่แห่งนี้ว่า มันที่ มีคนพบเจอบ่อยนะผมนะผมเองก็เลยอยากลองมาพิสูจน์ดูนะผมนะ ว่าผมจะเจอหรือเปล่านะผมนะ
ใช่ครับ
ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะผมนะผมมากับน้องเคยนะผมนะนี่ฮะ ชื่ออำนาจนะครับผมนะ
ครับใช่ครับ
วันนี้เราก็เลยจะมาลอง ดูนะผมมาเราจะเจออะไรไหมครับผม ถ้าเพื่อนๆไหนชอบคลิปนี้เรากดแชร์กดไลค์กด subscribe นะผมนะผมนะเพื่อที่มีกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับผมนะซึ่งเราไม่พูดเยอะนะช่วงนี้ก็เที่ยงคืนแล้วผมนะ เราก็ไปแล้วไปแล้ว
บันไดขึ้นนะเดี๋ยวป่ะ
นี่ครับผม
นี่คือ บ้านร้างที่ เขาทิ้งมานาน
แต่มีคนบอกว่า
มี มีใบไม้ตกมา
มีคนเคยผูกคอตายนะเพื่อนนะ
มีไหม ครับ
เฮ้ยเข้าได้ปะ
ก็ไม่รู้ลองเข้ามาดูนะครับ
โอ้มันกุญแจไหม
ครับ
มันปิดตายนะผมนะ
ครับ
แล้วก็ลงไป
ตอนนี้ก็คือเป็น
เสียงวะ
รู้เสียงอะไรมั้ย
อย่างข้างบนเนี่ย
ลองดูมีเสียงอะไรข้างในมั้ย
เฮ้ย เนี่ยมันนะ
น่ากลัวมากเลย
เฮ้ย
ทีนี้
อากาศนะ
กันวังเวง
น่ากลัวดีมากนะผม นี่มันนะ เหมือนมีอึอะไรสักอย่างนะ
อ๋อ
เราไม่รู้อึอะไรนะผม
ดู
ตรงนี้จะเป็นป่ารอบนะ
นี่ก็ปลวกขึ้นกินต้นเสาเกือบหมดแล้วนะ
เนี่ยบวกกินนะ
ใช่ไหมนะ โอ้
มีเสื้อผ้าเก่าๆนะ เนี่ย
ตรงนี้น่าจะเป็นโรงครัวมากกว่านั้นนะ
ไม่แน่ใจนะผม
ดูดิ
บวกกินหมดแล้วนะผม
มีไหมเนี่ย
ผุหมดแล้วนะ
โอ้มอง
ซึ่งมีต้นไม้ใหญ่นะ
ลองเข้าไปดูใช่มีเสียงอะไรไหม นี่อะไรนะดูดิ
นี่เป็นห้องน้ำเก่านะผมนะ
ดูหลังคาก็ไม่มีนะ
ไม่มีนะผมบวกกินหมดแล้วนะผม เราจะเข้ามาพิสูจน์นะ
เสียง อะไร
เจอวะ เฮ้ย อากาศเย็น อากาศเย็นมากนะผม เห็นวะ เหมือนมดกินอะไรสักอย่างนะผม ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ ไม่มีผ้าม่านด้วยนะ
เป็นไง
อะไร
ใบไม้
ตรงนี้เล็กมากนะผม เนี่ย ต้องเดินดีๆนะผมนะ
เสียงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ได้ยินเสียงน้ำลูกหายไปไหนละ
ไม่ได้ยินเสียงอะไร
อันนี้คือไม้ เหมือนจะเป็นราวผ้านะ แต่ผูกมานะ ส่วนตรงนี้ก็ เป็นสติกเกอร์นะครับผม
เนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหเนี่ย
อะไรวะ
สกินงู สกินงู
เฮ้ย ลอกคราบงูนะผม งูทิ้งคราบไว้นะ เนี่ย ฮะ นี่คือคราบงูนะผม ซึ่งต้องระวังงูด้วยนะ ซึ่งบ้านร้างแบบนี้มันชอบแอบอยู่บนหลังคาแล้วมัน
นี่ข้างเข้าข้างเข้าข้างเข้า
เฮ้ย เมื่อกี้น่าจะเป็นมูลค้างคาวนะ
รถไฟนะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงจากข้างในนะผมนะ นี่ก็จะเป็นบริเวณ ไม้แขวนเสื้อนะ บวกเกมแล้วเพื่อนนั่นเลย นี่เป็นห้องน้ำเก่า โอ้มีเสียงนะ ไม่รู้ครับเสียงอะไรไม่รู้ เนี่ย ข้างๆจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่นะครับ
เสียงอะไรก็ไม่รู้นะ
เราจอดรถไว้ไม่ไกลนะผม เนี่ย นี่คือบริเวณบ้านนะผม
เสียงไม่อยู่แล้ว
ไป นี่นะ เราไปจอดนู่นนะ ใช่ปะ
ก็ออกไปแล้ว นี่คือบ่อนี่ไม่บ่อแล้วนะ
ทางน้ำ
ทางน้ำนะ
ตรงนี้มันจะมีบ้านหลัง เนี่ย แต่รกมากไม่เข้าไป ใช่ไหม
ครับ
เป็นบ้านหลังใช่ไหม
ฮะ
ไม่มีบ้านหลังเนี่ย
นี่คือบ้านหลัง ที่สองครับ หลังที่สองที่ ไม่มีใครอยู่ทิ้งมานานแล้ว
เฮ้ย
รกมากเลยนะ
เข้าไม่ได้เลยนะ
เขาไม่ได้อยู่ ทางไป
ไปครับกุ้ง
ฮะ
กุ้งไม่กลัวเลยกุ้ง เนี่ย
เฮ้ย ทางไป
ใช่บ้านปะ
ฮะ
บ้าน
ใช่
เป็นบ้านเก่าแก่หนึ่งหลัง
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เนี่ย
รกมากเลยนะ
รกมากเลยนะ นี่เขาบอกเมื่อก่อน <coughs> เหมือนมีคนตายนะ เฮ้ย เนี่ยมัน รกมากนะมึง ทั้งหนามทั้ง ต้นเสือหมอบนะเยอะมากนะมึง
นี่คือมีห้องนี้
ฮะ เนี่ย ไหน
โอ้ มีห้องนี้ แต่
เข้าไปนะ นี่เหมือนรกมากนะผมนะ นี่เขามาเจอเหลือมนะผมนะ ตายห่าครับผมหนีไม่ทันนะ นี่ก็จะมีคนพาบุกเบิกนะฮะ
โอ้หลังคาเก่ามากเลยเนี่ย
นี่ฮะหลังคาเป็นไม้ลวกนะ เขาเป็นไม้นะ เห็นไหม
ผม
ซึ่งคนไม่อยู่นะผมนะ อยู่ใน ตะเข็บปากนะผม นี่ลองไปดิ โอ้ชักโครกเก่าแก่มากครับ น้ำยังมีอยู่นะมุนนะ
น้ำอะไรเนี่ย
ยังมีก๊อกน้ำยังมี ตัวกดชักโครกไอ้ตัวล้างชักโครกนะ เห็นปะ
สังกะสี
ข้างล่างมีว่ายเลย
ไม่มีไม่รู้อ่ะ ลองค้นหาดูว่ามีอีกไหม
ใช่ครับมีอะไรไหมนะ แต่ตอนนี้ดูว่ารกมากนะผม นี่เป็นบ้านที่รกเก่าแก่มาก ที่เราเคยมาถ่ายหนึ่งบ้านนะผม เนี่ย คือรกมากเลยนะเลย
ตัวเข้าตรงนี้ดู
คือแบบ ไม่มีคนอยู่มานานแล้วนะผม ที่ทางเอา
ทางเข้าอีกห้องหนึ่งนะดูว่ามีอะไรบ้างอยู่ข้างใน
ไป นี่นะ
โอ้โห มันเป็นสิ่งน้อย
นะ
นะ
ดวงอาคารหรือว่าเป็นหลังคานะผม ที่พังไปหมดนะผม นี่ก็จะเป็นรอบๆบ้านนะ
ไปดูนะข้างในมีอะไรบ้าง
เนี่ย โอ้โหรกมากนะ เนี่ย ดูว่าจะทำให้ปูนกับหินเรียงนะ ต้นไม้นะ
โอ้โหมดเต็มไปหมดเลย
มดเยอะมาก
โอ้ดู
นี่ต้นอะไรวะ
องุ่นเฮ้ยไม่ใช่น้อยนั่งน้อยนั่ง
ต้นน้อย
น้อยนั่ง
นุ่ง
น้อยนงเนี่ยดูดิ ที่จะติดกับกำแพงบ้าน
โอ้โหมดเยอะมาก
แต่ว่ารกมากเลยทิ้งไว้ตั้งอะไรเนี่ย
คือโละทิ้งไม่นานนะหมู่บ้าน น่าจะเป็นบ้านที่เก่าแก่นะ คือมดเยอะมากนะ นี่เราได้เดินออกมาจากบ้านแล้วนะ
ทางขึ้นหลังเลยนะ
ฝั่งนู้นเหมือนจะมีอีกหลัง หรือเปล่านะครับ ตรงนี้จะไปลองนะ เพราะตรงนี้เป็นจุดทางเข้าห้อง เฮ้ยไปข้างหลังบ้านนะผม ถึงลุกไม่เราไม่เสี่ยงนะ เผื่อมีงูนะผม ครับ
ลองเขาก็ทำอะไรไม่รู้
เราก็เชื่อว่า มันก็ดึกมากแล้วนะผมนะเราก็จะกลับแล้วนะผม มันมีกลิ่นอะไรนะผมนะเหมือนได้กลิ่นสักอย่าง
กินเหรอ
ไม่แน่ใจฮะ นี่เหมือนมีทางเข้าไปนะ ไม่รู้ทางไปไหนแล้วผม แต่เราจะไม่เสี่ยงเข้าไปนะ การเมื่อกี้ ไปแล้วเราจะเดินทาง กลับไปแล้วครับผม
ผมเรื่องแหลกเลยนะ
เนี่ยจะมีต้นไม้ใหญ่นะ เนี่ย มองไม่ได้นานนะผมนะ นี่นะ ผมมีแลบลิ้นลงมาแล้วผม กินแล้วสยองครับ นะผมนะ มันก็ดึกมากแล้วนะครับผมนะเราก็จะขอตัวเพื่อน กลับบ้านก่อนนะครับผมนะซึ่งตอนนี้ก็เที่ยงคืนจะตีหนึ่งแล้วนะครับผมนะ แล้วเราก็นะ อย่างน้อยมี วันนี้พวกผมก็เพิ่งจะบวชมาเสร็จนะผมนะบวชหน้าไฟให้คุณพ่อนะผมนะ บวชเสร็จวันนี้ผมก็ได้มาถ่ายคลิปนะผมนะ มาสำรวจอย่างบ้านร้างอีกหนึ่งแห่ง ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะผมนะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ผมเลยนะเพื่อที่ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมนะ วันนี้นี่ครับเจอไก่ล้นนะ
รสชาติ
ใช่ครับผมนะวันนี้เรา ก็ ขอไปคลิปเหมือนกันนี้นะผมนะเจอกันใหม่ EP หน้าไปเลยครับ